โอเค สวัสดี user ท่านวันนี้มาเล่นแบบ <coughs> map PARKOUR กันนะครับผม มาไอตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ ไม่ใช่แล้ว อันนี้มาเวลาบ่าย 3 โมงพอดีเดะนะฮะ ก็ welcome to PARKOUR Map ก็อะไรวะ SpeedRun PARKOUR ใช่ไหม I'm creative นะครับผม โอเค ก็ อ๋อ date you going to fail เอา let's go โอ้โห ถึงไหมเฮ้ย เฮ้ย มาแล้วอันแรกเลยครับผม โอเค fail what อ้าว นายจ๋า ผิดขั้นหรือเปล่าฮะ ผมต้อง set spawn ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ติดแป๊บนึง โอเค set spawn แป๊บ <laughs> ไรเวฮะ งง เฮ้ย อ่ะ โอ้ my god ต้องทับคิวด้วยดีกว่า โอเค เฮ้ย <coughs> เฮ้ย มันตกอะไรตรงนี้ล่ะ ผ่านแล้ว โอเค เมื่อกี้ถึงนี้ เยี่ยม spawn point เองดีกว่า ไม่เชื่อใจ ไม่เชื่อใจ เฮ้ย ซอมบี้ วัด เดี๋ยวผมปรับ normal ใช่เลย นั่นเลยฮะ คิว แล้วก็ ปึ๊บ โอเค กำลังกลับก่อน กลับ เฮ้ย แมว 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 checkpoint มองเห็นกันไหมเนี่ย มองเห็นกันไหมเทม set day ครับ โอเค อย่างนี้ยังเห็นดีกว่าเยอะเนาะ checkpoint เองครับ เฮ้ย กู user ไม่เห็นด้วยแหละ นะฮะ เลยต้องทำ เฮ้ย นั่นแหละ เอ้ย เซตอะไรหลายรอบเราคิวสิ5 ครั้ง ไอคนที่เล่นก่อนหน้านี้ มันไม่ตายเลย ใช่ไหม โอ้โห เจริญพร เฮ้ย แมว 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 ไปแล้ว โอเค แมว แมว อือหือ เอานัง ฮึส <coughs> ว้าว วู้ฮู้ อุดดูคิว <laughs> save เองดีกว่า ผมเชื่อ 100% save เองยังดีกว่า โอเค เฮ้ย เจริญ เจริญ รู้สึกว่ามันอยู่ใต้ก้อนเมฆนะเนี่ย โอ้โห ลาวาสูงขนาดนี้เลยเหรอ มา let's go เฮ้ยโห อ้าวเจริญ เดี๋ยวฆ่าคิวตาย <laughs> 8 ครั้งแล้วนะ เดี๋ยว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 ใจเย็น ฮึบวัด วัด เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวมันกี่บล็อกวะ4 บล็อกนะ อันนั้นอ่ะ เฮ้ยขับก่อน เฮ้ย นั่นแหละเจริญพรครับผม <laughs> โอเค มาเล่นมาเล่นมาเล่นเรื่อยๆจ้าจ้าจ้าวู้ฮู้ โอเค ตรงนี้แหละ เจริญกระโดดผิด โอ้ my god ไม่น่าตายแล้วเนี่ย เดี๋ยว มาจัดโต๊ะคอมดีๆ จัดโต๊ะคอมดีๆโอ้โห เฮ้ยโอ้โหผ่านสักที อย่าคิวตัวเองไม่เอา นี่โอเค เฮ้ย เฮ้ย4 บล็อก เจริญพร อ้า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  4 บล็อก โอ้ my god my god มามามา มา เฮ้ย อีกบล็อกเดียวเอง โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ ได้เฉย มา ลืมวิ่ง เอ้ย ลืมไอ้นี่ Oh my gosh Oh my gosh ฮึช ฮัช ว้าวว้าว แมว4 บล็อก เจริญพร4 บล็อก Oh my gosh Oh my gosh นั่นน่ะ เฮ้อ โอเค 3 บล็อก 4โอเค รู้เรื่องครับ โอเค เราจับจังหวะพอ นะฮะ เอ้ย ไม่จับจังหวะงี้ดิ9 ครั้ง เจริญพร <laughs> โอเค มา let's go ตัดต่อยากแน่นอนอันนี้ เพราะว่าอยากให้ user เห็นด้วย เอ๊ะ กระโดดผิด <laughs> มันเป็นอะไรที่บ้าที่สุดเดี๋ยวแบบกระโดดแบบไม่กระโดดแบบ นะฮะ โอเค 4บล็อก3ใน4โอเค let's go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  เฮ้ย อีก2บล็อก ท่านนับบล็อกเมื่อกี้นะบล็อกเดียว โอเค มา ลืมวัด4บล็อก โอเค โอเคครับ โอเค ลืมกระโดด <laughs> My god สุดยอดครับ วันนี้ ยาวๆ เฮ้ย มันไม่ได้ยากขนาดนั้นไหม ฮะ แล้ว เอ๊ะลืม โอเค วัดใหม่ วัดใหม่ เฮ้ย เมื่อกี้เรายังผ่านกันได้เลยทำไมรอบนี้ผ่านไม่ได้ เดี๋ยว โอเค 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 นี่แหละ ตรงนี้ไงที่เราตก แค่นี้แหละ โอ้โห จะยากแรงด่า เชฟเปา26ไต ไตเลิน จะเลิน โอ้ my gosh มรกตด้วย มรกตด้วย เราจะเล่นไงวะเนี่ย นี่ ฟุต เฮ้ย โอ้โห4บล็อก3 3 3เฮ้ย อันหลังเริ่มยากแล้วฮะ อันหลังยากแล้ว4บล็อกประเจิญมาแล้ว <laughs> ควรรันจริง รันแบบ รันมากนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้พลาด <laughs> เล่น แมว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  เฮ้ย เมื่อกี้เราตกตรงนี้ใช่ไหม ไม่ตกอีกแล้ว ไม่เอาแล้ว ไม่เอานะพวก อีกนิดเดียวเอง โอ้โห เจ๋งจัด <laughs> จริงวินแล้วครับผมไปยวินอันนี้แบ็กกับสปาเถอะโอเค แล้วก็วินนะครับผม ช่วยเราขึ้นนะครับแล้วที่เหลือก็จะกลับไปจุดแรกก็ได้นะ เนี่ยกลับจุดแรก3 ครั้งจะเลินรีเรียนเนี่ยวะ โอเค โอเคก็ซียูทุกท่านคำพูดใดวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็แบบ <laughs> เรื่อยๆมากเมื่อวานลงคลิปไปแบบนะฮะก็เจอเผชิญหน้ากับ map ที่ว่า diamond หาไม่เจอแล้วผมไปดูอีกรอบหลายรอบมันก็ไม่เจอ user เจอก็พิมพ์บอกด้วยกันโอเคอย่าลืมกดไลค์และติดตามแล้วก็Facebook Fanpage นะครับก็มีน้องถามว่าพี่จะขอเฟซพี่ได้ไหมก็อันนี้อย่าพึ่งนะฮะ <laughs> ขอเพราะเฟซผมมันเป็นเฟซส่วนตัวไงคือแบบก็มันมีรูปผมไงรูปหน้าผมอยู่ไงก็รู้สึกว่ายังนะฮะ <laughs> อย่าพึ่งครับ ยังไม่ถึงเวลาฮะก็รอให้ถึงเวลาก่อนค่อยเปิดหน้าฮะเพราะต้องมีสักวันฮะก็บอกไปแล้วว่าต้องมีครับมันต้องมีแน่นอนครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผม3 2 1วู้ฮู้